สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูกันชัดๆเลยนะคะ กับการปลูกตะไคร้2แบบด้วยกันค่ะ แบบไหนดีกว่ากัน หรือว่าท่านผู้ชมสะดวกแบบไหนก็ลองเอาไปทำตามกันได้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปตัดตะไคร้หรือไปซื้อตะไคร้ต้นๆแบบนี้มาก่อนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นแบบแรกค่ะ แบบแรกอย่างที่เราเคยปลูกกันนะคะ ก็คืออาจจะไปชำให้รากออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาจิ้มเอามาปัก ปลูกกันเลยทีเดียวเลยแบบนี้นะคะ แบบนี้เนี่ยเขาก็เป็นกอเร็วเหมือนกันนะ แต่ก็คือว่าเราปลูกกี่ต้นก็จะได้แบบนั้น แล้วก็ต้นเนี่ย แตกหน่อข้างๆมาน้อยนะคะ อันนี้ทีนี้เนี่ยก็คือเราจะได้ตะไคร้ที่แบบว่าต้นอาจจะใหญ่ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นต้นเดิมๆที่เราใช้ในการกินอยู่แล้ว แล้วเราเอามาปลูกนะคะ แล้วก็ต้นเล็กๆเนี่ย เขาก็โตตามสภาพของเขาเล็กๆเนี่ยขึ้นไป แต่ว่ากิ่งที่แตกเป็นเล็กๆมันจะน้อยค่ะ อันนี้เราทดลองดูแล้วนะเห็นไหม แตกมา1ต้นเอง แล้วใบเนี่ยก็คือเราตัดนะ พอตัดเขาก็แตกใบใหม่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ วิธีนี้ก็จะถามว่าเร็วไหมก็เร็วค่ะ เพราะว่าเป็นตะไคร้ที่เราจะเอามากินอยู่แล้วนะคะ เขาก็โตขึ้นไปเราก็ตัดได้เลยทันทีนะคะง่ายๆที่แบบว่าเผื่อใครสะดวกวิธีไหนก็
ส่วนหน่อเล็กๆข้างๆเนี่ยเราก็ต้องบำรุงเลี้ยงกันต่อไปค่ะพอเขาโตเราก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะคะ
วิธีนี้เป็นแบบเก่าๆที่
วิธีนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ซื้อตะไคร้มาแล้วใช้ไม่หมดก็สามารถเอามาปลูกวิธีนี้ได้ค่ะ
หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะปลูกลงดินนะคะ เอาไปจิ้มลงดินเลยเนี่ย วิธีนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะคะ ขุดหลุมปลูกจะเป็นวิธีนี้จะสะดวกกว่าค่ะ ส่วนอีกวิธีที่เราเคยทำคลิปไปนะคะ ก็เป็นวิธีที่เราตัดครึ่งนะคะ อย่างเช่นเรามีตะไคร้แบบนี้ ทีนี้เราก็ ตัดค่ะ เอาส่วนหนึ่งถ้าเราไปซื้อมาจากตลาดเราจะใช้นะคะ เราไม่ต้องซื้อมาสำหรับปลูกเลย ซื้อมาใช้เสร็จแล้วเราก็ตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ ส่วนนี้เราเอาไปทำกับข้าวต่อนะ ส่วนที่เหลือตรงนี้เนี่ยเราก็เอามาปลูกค่ะ โดยการที่ เราอาจจะเอามาชำในทรายก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ ก็แตกยอดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยชำทรายแบบนี้ หรือว่าอย่างที่เราเคยทำคลิปไปนะคะเนี่ย ดูแตกนะเยอะมากๆ อันนี้ก็คือเราจะใช้ทรายนะคะล่อรากอยู่ตรงกลางนะ แล้วขอบคือในส่วนอื่นก็เป็นดินหมดเลยค่ะ ใช้เฉพาะทรายนิดหน่อยนะคะ ในการล่อรากตะไคร้ค่ะ ก็จะเห็นว่าตะไคร้1ต้นแบบนี้นะคะ แตกหน่อได้แบบว่าเยอะมากๆเลยค่ะนี่ อย่างกอนี้นะคะมี4ต้นค่ะเนี่ย เราชำไว้4ต้น แต่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยน่าจะ10กว่าต้นนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนสำหรับว่าเมื่อไหร่จะตัดได้ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูแล้วก็การบำรุงด้วยค่ะ อันนี้ที่เราเคยทำคลิปไปที่เพิ่งทำคลิปไปนะคะนี่ตอนนี้ก็แตก แบบนี้แล้วนะคะ เริ่มแตกเยอะแล้ว เห็นไหม ก็เริ่มแตกเยอะแล้ว อันนี้ก็เราครอบไว้ ก่อน ก็ประมาณครอบไว้ประมาณ 3-4 วันที่ครอบไว้ก็คือเป็นการกระตุ้นค่ะให้เขาแตกหน่อไวๆนะคะ หรือว่าถ้าไม่ครอบก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ และนี่นะคะดาวก็มาเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ว่าการปลูกตะไคร้2แบบเนี่ยแต่ละแบบเนี่ยดียังไงคะแบบนี้เราก็จะได้กอที่แบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่ารากจะเน่าด้วยค่ะ เพราะว่าทรายเนี่ยจะช่วยล่อรากได้ดีมากๆ และทรายเนี่ยยังไม่มีเชื้อราไม่ทำให้รากเน่าค่ะทำให้รากงอกเร็วด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ดินในดินแบบนี้ถ้าเราล่อรากมาแล้วบางคนก็ช้ำไม่ตายนะก็อยู่ที่ดินด้วยค่ะ ถ้าดินดีไม่มีเชื้อราก็ช้ำรอดนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ การเป็นต้นก็เป็นแบบนี้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นการชำตะไคร้แบบต่างๆที่เรามาบอกกันค่ะ ท่านผู้ชมสะดวกวิธีไหนก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ นี่ก็เป็นวิธีที่เราเพิ่งทำคลิปไปก็ลองตามไปดูกันได้ว่าทำรายละเอียดเป็นแบบไหนค่ะ และนี่ก็เป็นแบบเดิมๆที่เราทำกันไว้อยู่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ